วันนี้เรามารีวิว keyboard gaming ตัวนี้ครับ SteelSeries Apex 7 นะครับ เป็น keyboard ที่ทาง SteelSeries ออกแบบมาสำหรับโปรแกรมเมอร์รวมไปถึงเกมเมอร์หลายๆคนนะครับ หลายๆท่านที่ต้องการใช้ keyboard เพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่านอกจากการเล่นเกมแล้วเนี่ยยังสามารถปรับแต่งอื่นๆได้อย่างมากมายเลยสำหรับตัว SteelSeries Apex 7 นะครับ โดยพูดถึงภาพรวมของตัว keyboard นะครับ อย่างแรกที่เด่นที่สุดก็คือเรื่องของการออกแบบการดีไซน์นะครับ keyboard ตัวนี้นะครับมาพร้อมวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับวัสดุเกรดเดียวกับที่ใช้ทำยานอวกาศเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องของความแข็งแรงทนทานเนี่ยการันตีได้แน่นอนว่าใช้ได้นานไม่มีปัญหาเรื่องของความทนทานแน่นอนครับ นอกจากนั้นยังมาพร้อมการออกแบบตัว keyboard ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์เกมเมอร์โดยเฉพาะเรื่องของการวางปุ่มวาง curve ต่างๆนะครับรวมไปถึงออปชันอื่นๆ เช่นเรื่องของไฟ RGB เรื่องของสวิตช์นะครับอย่างตัวที่ทีมงานถือเนี่ยจะเป็นตัว Blue Switch นะครับ จะเห็นว่ามีสีฟ้าตัวนี้นะครับ เป็น Blue Switch ส่วนที่ต่ออยู่เนี่ยจะเป็น Red Switch นะครับ โดยทั้งคู่เนี่ยจะมาพร้อมไฟ RGB ที่สามารถปรับแต่งได้อย่างมากมายนะครับ โดยเสียงนะครับ ต้องแยกก่อนนะครับว่า Blue กับ Red ต่างตรงไหนเดี๋ยวผมกดให้ดู เพราะฉะนั้น Blue เนี่ยอาจจะเหมาะกับการใช้งานคนเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้ในตามออฟฟิศหรือสำนักงานต่างๆ แต่จะให้ feel การกดเนี่ยคลิกที่ชัดเจนเวลาเรากดเนี่ยเราสัมผัสได้ถึงการคลิกที่ชัดเจน ส่วน Red อาจจะเหมาะกับการใช้ตามบ้านตามสำนักงานนะครับที่ต้องอยู่หลายๆคน หรือว่าอยู่กับแฟนอยู่ที่บ้านเนี่ยผมว่า Red จะตอบโจทย์การใช้งานที่เงียบกว่านะครับ อย่างที่บอกเรื่องของวัสดุนะครับตัวเห็นว่าตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเกรดเดียวกับยานอวกาศนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความแข็งแรงทนทานเนี่ยมาเต็มแน่นอนครับ ด้านหลังนะครับ วัสดุเป็นพลาสติก แต่ว่าเรื่องของผิว texture สัมผัสเนี่ยให้ความรู้สึกแข็งแรงดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากบอกเลยก็คือน้ำหนักนะครับ เบามากๆถ้าเทียบกับ keyboard mechanical ทั่วๆไปนะครับ น้ำหนักตัวนี้ถือว่าเบามากๆ ส่วนหนึ่งน่าจะเพราะเรื่องของวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงกว่าเบากว่า แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับ สายเนี่ยจะเป็นเส้นหนาแบบนี้นะครับ สามารถต่อได้ทั้งตัวที่เป็น keyboard ล้วนๆนะครับ ใครไม่อยากต่อ hub หรือว่าต้องการต่อ hub ที่เป็น USB ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว hub USB ตัวนี้สามารถต่อได้ทั้งชาร์จมือถือแล้วก็ sync Data เอาง่ายว่าคือถ้าเราต่อเมาส์ก็สามารถใช้สายเส้นเดียวตัวนี้ต่อเข้าคอมได้เลย หรือจะชาร์จมือถือก็ได้ หรือจะ sync มือถืออุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถต่อได้นะครับ ไม่ใช่แค่สายชาร์จอย่างเดียวนะ สามารถต่อเป็น Data ได้ด้วยนะครับผม มีไฟ RGB ตรงนี้ด้วย และที่สำคัญนะครับ นอกจากไฟ RGB ที่ปรับแต่งได้อย่างมากมายแล้ว ตรงนี้ครับยังมาพร้อมจอ OLED ที่สามารถแสดงสถานะของตัว keyboard ได้ ปรับแต่งได้นะครับ เช่นเรื่องของการเปลี่ยนสีไฟนะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนที่ซอฟต์แวร์แล้ว สามารถปรับแต่งในตรงนี้ได้เลย ตั้ง macro ต่างๆ setup ต่างๆ สามารถทำได้ที่ผ่านจอตัวนี้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าไม่ได้เรื่องของการตั้งค่านะครับ ปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเรื่องของเพิ่มลดเสียง เล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ รวมไปถึงการโชว์ notification นะครับ อย่าง Discord หรือเกมบางเกมนะครับ สามารถโชว์ notice ผ่านหน้าจอ OLED นี้ได้เลย สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เดี๋ยวไปกดให้ชมกันว่าไฟ RGB และหน้าจอมันจะสวยงามใช้งานเป็นอย่างไรครับผม อย่างที่บอกนะครับ ซอฟต์แวร์ของ Steelseries เนี่ยจะมีซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Steelseries Engine 3 นะครับ ที่สามารถปรับแต่งตัว Steelseries APEX 7 ตัวนี้ได้หลากหลายมากๆนะครับ ผมขอโฟกัสที่ตัว APEX 7 นะครับ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปดูในส่วนของตัว keyboard เนี่ยผมขอแนะนำคร่าวๆก่อนเพราะว่าตัวนี้มันจะมีแอป ที่แยกต่างหากของตัว Engine 3 นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถปรับแต่งแล้วก็ sync กับเกมได้หลากหลาย ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ มีทั้งตัว Prime Sync Discord นะครับ ตัว Audio ที่อย่างตัวนี้ผมแนะนำเลย เพราะว่ามันจะสามารถทำให้ keyboard เราเนี่ยวิ่งเหมือนไฟ Equalizer นะครับ สามารถเปิดปิดได้ หรืออย่างเกมหลาย ๆ เกมนะครับ CSGO Dota 2 นะครับ ก็สามารถ sync กับตัว keyboard ตัวนี้ได้ด้วย ขอกลับมาที่ตัวของอุปกรณ์นะครับ Steelseries APEX 7 ตัว keyboard นะครับ สามารถ config ได้ทั้งหมด 5 config นะครับ เอาง่ายว่าสำหรับคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 สามารถตั้ง RGB ได้ตั้ง macro ได้แยก โดยที่ keyboard เนี่ยจะบันทึกค่าต่างๆไว้นะครับ โดยเมนูพื้นฐานก็จะมีตัว Key Building นะครับ สามารถเรียกว่า build key ต่างๆ ได้ สมมติเราอยากเปลี่ยน A เป็นปุ่มอื่นเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ เอาง่ายว่าสมมติเราไม่อยากให้เป็น W เนี่ยเป็นพิมพ์ว่าเดิน สมมติผมพิมพ์ไปอยากให้เป็นปุ่ม A ก็ทำได้นะครับเอาผมขอไม่กดแล้วกันนะผมลืม <laughs> ไม่ใช่อะไร เรียกได้ว่าตั้ง per key ได้นั่นเองนะครับ Meta Building อันนี้ก็ตั้งคล้ายๆตัวเป็นอย่างอื่นครับ เป็นฟังก์ชัน เป็น mouse pointer mouse button นะครับ สามารถตั้งแยกก็คือเอาง่ายว่ามันจะตั้งแยกเป็นตัวปุ่มอื่นๆ ที่ไม่ใช่ปุ่ม A S W D อะไรประมาณนี้ครับ สามารถตั้งได้เช่นเดียวกัน เอาง่ายว่าเรา keyboard ทุก keyboard ทุกปุ่มเนี่ยสามารถตั้งเป็นคำสั่งอื่นๆ ได้นั่นเอง ในส่วนของไฟนะครับ อันนี้ผม color shift ไว้นะครับ เราก็สามารถปรับตั้งค่าได้เยอะ อันนี้คือ base effect ก็คือเป็นเอฟเฟกที่โชว์นะครับ ผมลองกดสมมุติ single color มันก็จะเป็นสีเดียวนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ว่าเป็นสีอะไร นะครับ สมมติชมพู save ก็ชมพูเลยนะครับ หรืออยากให้เป็น rainbow นะครับ ก็ตั้งได้คำสั่งต่อมาก็จะเป็นคำสั่งที่ 2คำสั่งที่ 2 ก็คือคำสั่งเมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เช่น สมมติเรากดปุ่มไปเนี่ย ไฟก็จะวิ่ง เนี่ยครับเป็นวิ่ง เราสามารถเซตได้ว่าอันนี้วิ่งเป็นสีขาว สมมติอยากให้วิ่งเป็นสีอื่นก็สามารถทำได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไฟ นอกจากนั้นก็จะมีคำสั่งโหมดต่างๆนะครับ การเปลี่ยนสีเอฟเฟกต์ AFK Effect ต่างๆนะครับ รวมไปถึงสามารถตั้งเป็นโปรไฟล์แยกนะครับ 1 2 3 เนี่ยกดสลับได้เลยทันทีนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นฟังก์ชันพิเศษของตัว APEX 7 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของจอ OLED จะเป็นจอ OLED ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่านอกจากจอเนี่ยก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่ม scroll กับปุ่มคำสั่งตัวนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้เป็นสีนะ ต้องบอกว่าเป็นจอแบบ OLED ที่เป็น dot matrix นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถตั้งได้แค่ขาวหรือดำ อันนี้ผมเลือกตัวโปรไฟล์รูปเป็น NBS นะครับ ถ้าเราอยากจะเลือกเป็นโปรไฟล์รูปอื่นเราก็สามารถเลือกรูปโปรไฟล์ในเครื่องได้ สมมุติอยากตั้งเป็นโลโก้ SteelSeries นะครับ เป็นโลโก้อย่างนี้ อันนี้ผมขอ reset เป็น default แล้วกันนะครับ Edit Order ก็หลักๆก็คือ Edit นะครับ แล้วก็ภาษาสามารถตั้งได้ สมมติผมตั้งเป็นภาษาไทยแล้วกัน เวลาเราคำสั่งในจอภาพนะครับ มันก็จะเป็นภาษาไทย นอกจากการตั้งค่าในคอมนะครับ ในซอฟต์แวร์ตัว SteelSeries Engine 3 ตัวนี้นะครับ เรายังสามารถใช้ปุ่มตรงนี้เพื่อตั้งค่าต่างๆ บน keyboard ได้เลย โดยไม่ต้องผ่านซอฟต์แวร์นะครับ สมมุติเราไปเล่นคอมบ้านเพื่อนนะครับ แล้วมันไม่มีซอฟต์แวร์ตัวนี้แล้วไม่อยากลงเพิ่มเนี่ย สามารถตั้งค่าตัวนี้ได้นะครับ เอาง่ายคือกดง่ายๆครับ กดอันนี้ค้างไว้ครับ ปุ่มเมนูหลักค้าง เนี่ย keyboard ติดเข้ามาแล้วนี่ครับ มันก็จะเรียบร้อยครับ มีไฟแสงไฟ macro profile นะครับ setting ต่างๆ แล้วก็กดตกลงก็คือกดตรงนี้ปุ่มตรงกลาง scroll คล้ายๆเมาส์อะครับ about ต่างๆ แล้วก็กด back นอกจากนั้นถ้าเราไม่ต้องตั้งค่านะครับ ตัวจอ L ตัวนี้เนี่ยกับสวิตช์ตรงนี้เนี่ยสามารถตั้งเป็นเรื่องของมัลติมีเดียได้นะครับ โดยค่าพื้นฐานมันจะเป็นตัวควบคุมมัลติมีเดียแล้ว สมมติผมกดนี่ดู ก็จะเป็นเปิดปิดเพลงหยุดเพลงนะครับ เล่นเพิ่มอันตรงนี้จะเป็นเพิ่มลดเสียงสำหรับการใช้งานมัลติมีเดียนะครับ รวมถึงการตั้งค่าต่างๆ ก็สามารถทำได้ที่ตัว keyboard โดยไม่จำเป็นต้องผ่านซอฟต์แวร์ก็ได้ครับผม นอกจากที่เราโชว์ไปนะครับ เรื่องของการเล่นเกมแล้วเนี่ยยังมาพร้อมตัวนี้ครับ SteelSeries Apex 7 ยังมาพร้อมที่รองข้อมือที่เป็นแม่เหล็กนะครับ นอกจาก texture สวยแล้วเนี่ยยังมาพร้อมเป็นแม่เหล็กนะครับเพราะฉะนั้นติดปุ๊บ อยู่เลยนะครับเนี่ยมันจะไม่ขยับแล้วเวลาไม่ใช้ก็ดึงออกนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งออปชันเสริมที่สะดวกมากๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรื่องของไฟ RGB เรื่องของจอ LED แล้วเนี่ยยังมาพร้อมเรื่องของซอฟต์แวร์ SteelSeries Engine นะครับที่สามารถปรับแต่งได้ปุ่ม macro ต่างๆ ไฟ RGB ก็สามารถปรับแต่งได้ผ่านซอฟต์แวร์ หรือที่เหนือกว่า keyboard ตัวอื่นของ SteelSeries ก็คือจอ OLED เนี่ยนอกจากโชว์ notification แล้วเนี่ยยังสามารถตั้งค่าโดยไม่ต้องพึ่งซอฟต์แวร์บนเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับ สามารถปรับแต่งได้เลย นอกจากนั้นเนี่ยมันยังจำค่าด้วยนะครับ คือเอาง่ายว่า keyboard เนี่ยมันมี memory ในตัว สมมุติเราเซตในเครื่องนี้เนี่ยและเราพกพาไปยังร้านเกมไปสถานที่อื่นๆเนี่ยค่าที่เราเซตไว้เนี่ยสามารถดึงไปใช้งานได้นะครับ โดยมีทั้งหมด 5 โปรไฟล์ด้วยกัน 5 โปรไฟล์และยังสามารถซอยเรื่องของปุ่ม macro ได้อีกมากมายหลากหลายเลยนะครับผม SteelSeries APEX 7 มาพร้อมราคาปกติที่ 6,990 บาท แต่ว่าหน้าร้านหลายๆหน้าร้านจะมีโปรโมชั่นนะครับอยู่ประมาณ 5,000 กว่าๆเท่านั้นเอง ถ้าถามทีมงานนะครับชอบขนาดไหนต้องบอกเลยว่าเป็น keyboard gaming ที่ทีมงานชอบมากนะครับ เพราะว่า feeling การกดไฟ RGB รวมไปถึงมีจอ OLED ที่โชว์ notification ปรับแต่งได้ด้วย แต่ถ้าถามว่ามีจุดติไหมก็ต้องบอกว่ามีจุดตินิดหน่อยนะครับ เช่นเรื่องของสายนะครับที่หนาและไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่เวลาจัดสายอะไรเงี้ยค่อนข้างยาก อีกอันนึงก็คือเรื่องของตัวขารองตัว keyboard นะครับที่สามารถปรับได้แค่ระดับเดียวเท่านั้นทำให้หลาย ๆ คนอาจจะไม่ค่อยชอบนักที่มันปรับแต่งได้น้อยนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมทีมงานบอกเลยว่าเป็น keyboard gaming ที่ดีมาก ๆ รุ่นหนึ่งเลยทีเดียวครับผม โดยการรับประกันนะครับเป็นแบบ 1 ปีเสียเปลี่ยนตัวใหม่นะครับโดย RTB ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายนำเข้าของ Steelseries อย่างเป็นทางการในบ้านเรา เพราะฉะนั้นถ้ามันเสียมีปัญหานะครับ จากการใช้งานปกตินะ ไม่ใช่เอาน้ำหกหรือว่าไปตีหัวเพื่อนมาแล้วมาเคลมนะครับ ถ้าใช้งานปกติเสียสามารถเคลมเป็นตัวใหม่ได้ภายใน 1 ปีนะครับ การรับประกันของทาง RTB แล้วก็ Steelseries นั่นเองครับผม สุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ